สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครูชิตจะพามาดูการหารเลขใดๆด้วยเลข 99 นะครับซึ่งในการหารนี้ก็จะเป็นการหารเลขตั้งแต่ 3 หลักขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น 123 หารด้วย 99 นะครับผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่นะครับให้เราคิดแบบนี้คือ ให้นำเลขหลักร้อยนะครับคือตัวหน้าตัวนี้นะมาเขียนเป็นตั้งเป็นผลลัพธ์ไว้นะครับก็คือเลข 1ส่วนเศษของมันนะครับก็จะเท่ากับผลลัพธ์นี้บวกกับตัวเลขด้านหลังนะครับคือมาบวกกับ 23 นะครับเพราะเศษก็จะเท่ากับ 24 ตอบเลยครับ ดูตัวเลขที่มัน ยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับอย่างเช่น 345 นะครับหาร 99 ผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากับเอาเลขหลักร้อยตัวนี้มาตั้งเป็นผลลัพธ์ไว้นะครับก็คือเลข 3 แล้วก็เศษเท่ากับ นำ3นี้มาบวกกับ 45 3บวก45ก็เป็น 48 ครับ ไหนก็จะได้เป็น3เศษ 48 ไปดูตัวเลขที่มันซับซ้อนขึ้นนิดนึงนะครับอย่างเช่น789หารด้วย 99 ผลลัพธ์นะครับก็เอา เลขหลักร้อยตัวนี้นะครับด้านหน้านะ มาเขียน เป็นผลลัพธ์ก็คือ 7 ครับ แล้วก็เศษเท่าไหร่นะครับก็จะ นำ7นี้มาบวกกับ 89 7บวก89ก็จะเป็น 96 นั่นเอง เป็น 7 เศษ 96 ต่อไปนะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อ ตัวเลขที่มันยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็น 4,567 หาร 99 แบบนี้ ถ้าแบบนี้ทำยังไงนะครับก็เอาเลขตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปมาเขียนเป็นผลลัพธ์ครับ จับตาดูข้อนี้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวดอกจันไว้ก่อน สตาร์ไว้ก่อนนะครับ ให้นำ เลขตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปมาเขียนเป็นผลลัพธ์นะครับในกรณีนี้คือ 45 นะ45 นะครับ เศษนะครับ ก็ให้นำ45 นี้มาบวกกับ 67นะคิดตามนะครับ นำ45 มาบวกกับ 67 45 บวก 67ก็จะได้เป็น 112 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับมันเศษ 112 ซึ่งมันมากกว่า 99 นั่นหมายความว่า เราสามารถนำ 99 หารต่อได้อีกครับ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้นะก็จะเท่ากับ 46 เศษ คือนำถ้ามันเกิน 99 ไปนะครับ ก็ให้นำ 99 มาลบออก แล้วก็บวกผลลัพธ์ด้านหน้า 1 นะครับ ก็จะเป็นคำตอบ ซึ่งทีนี้ก็เอา 112 ลบด้วย 99 นะครับ ซึ่งก็จะเท่ากับ 13 นั่นเอง มันคำตอบข้อนี้จะเป็น 46 เศษ 13 นะครับ ต่อไปครับ ดูตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งในกรณีที่เศษมันเกิน 99 นะครับ เอาเป็นตัวเลขนี้แล้วกัน 5,678 หาร 99 นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากับ ถ้าตามสเต็ปคือ 56 เศษ เศษก็คือเอา 56 มาบวกกับ 78 นะครับ คือก็จะได้เท่ากับ 4 ใช่ไหมครับ8บวก6เป็น 4 ทด 1 7บวก5 12 เป็น 13 ได้เศษ 134 ซึ่งมันเกิน 99 นั่นหมายความว่าเราหารต่อได้อีก เพราะคำตอบสุดท้ายนะครับ มันก็จะเป็นเศษเศษเท่าไหร่ล่ะ ก็นำ 134 ลบ 99 นะครับ ซึ่งก็จะเหลือ 35 นั่นหมายความว่านะครับ ถ้าเราหารต่ออีกมันจะได้เป็นเศษ 35 แต่ 56 ต้องบวก 1 เป็น 57 นะครับ นี่คือในกรณีที่ถ้าสมมติมันเศษนะครับ เศษพวกนี้มันเกิน 99